เบื่อจริงดูทีวีดีกว่า ข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้มี creeper หลุดออกมา โปรดระวังด้วยและตอนนี้ creeper สี่ตัวนี้มีค่าหัวด้วยโดยเฉพาะตัวกลางเลยนะ แม่งค่าหัวโคตรแพง อีเค ค่าหัว creeper อุ้ยปล่อยให้มันหลุดออกไปต่อดีกว่า อ๋อจริงเลยครับค่าหัวของมันเป็น diamond นะครับ diamond เหรอ มันล้อเล่นแน่เลย diamond โอ้โหค่าหัวแพงขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้นะ กูถึงกับยืนกระขึ้นเลยนั่นเนี่ย ต้องรีบไปเตรียมตัวแล้วไปฆ่าพวกมันให้ได้เลย ไปดิ ดูซิมันจะเก่งแค่ไหนเจียวเปิดโหมดนี้แล้วนี่ บอกระบบตำแหน่งอย่าง ไหนดูซิ creeper อยู่ตำแหน่งไหน W 400 W 400พร้อมละเปิดประตูไปละ เราจะได้เห็นดีกันเจ้า creeper เฮ้ย เดี๋ยวคอยดูนะแกไม่เหลือซากแน่นอน เฮ้ยติด เปิดประตูจึง ปิดประตู โอเค เดี๋ยวเรามีหมวก ปรับ แต่ง เปิด GPS เรียบร้อย เย้มันบอกให้เปิดหมดด้วย โอ้ย โอ้มันใช้ยากขนาดนี้เลยไงวะ โอเคต้องรีบเดินเข้าป่าแล้ว บอกว่า creeper 3ตัวนี้อยู่ในป่าบอกว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เยอะ เฮ้ยอ่อน โอ้ยจำ เย้ยตก โถ่เอ้ยแค่เดินทางหาคริปเปอร์มันยากเย็นขนาดนี้ได้ไง อะตรงนั้นมีชาวบ้าน นี่หว่าเดี๋ยว ทำไมมันเยอะจังวะแล้วบ้านพวกเขาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนี่มันลอยได้เหรอ โอ้ยแค่สิจ้องไปเลยใช้คือไอรอนแมน โอ้นี่ก็จะมืดแล้วนี่มันมืดแล้วเนี่ย เฮ้ยอ่ะโอเค นี่มันหุ่นจำลองนี่หว่าโถ่เอ้ย อยู่ที่ไหนกันนะ เฮ้ยอะไรอะ โลกเหรอ ไม่ฉันไม่กลับไปที่นั่นแล้วล่ะ เอ้ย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 อะไรเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ๋อ โห ดับหมด ให้ตายอะนะ ดีนะที่เขาบอกมาฆ่าในหมด สร้างสรรค์ได้แต่พวกนี้มันก็ใช้หมดสร้างสรรค์ได้ เดี๋ยวฉันชอบความท้าทาย เอาตัวรอด มาเลยมาเลยไอ้เปียกอ้อใครยิงกู เฮ้ยดีแน่ไม่ บ้าจริง มันระเบิดแล้วไปเกิดที่ไหนแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย นะฮะระวังให้ดีมีคริปเปอร์อยู่ข้างหน้าอีก600 ไมล์ มึงจะบ้าไง เฮ้ย โอ้ยถึงได้ที600 ไมล์ของมึงเนี่ย ไอเอวิสอะไรวะน่ะ เฮ้ย โอ้โหมันตามมาเกิดที่นี่เอง มึงว้าย โอ้ยสัตว์ซอมบี้ เฮ้ยนั่นมันคริปเปอร์ชาร์จเหรอนะ เฮ้ยตาน่าจะฟาดไป โอ้ย ยายบางละจันบางละจันบางละจันนี่นะ เสร็จปีหนึ่งลาย ดูสิ หัวหน้ามันนี่ไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้วเนี่ย อะไรของมึงฮะสกิลตัน เฮ้ยอะไร มาจริง มันหายตัวไปแล้วอุ้ย โอ้โหมันสู้ยิงเราอยู่นี่หว่า ตัวมันหายไปไหนนะ พอเรามีตัวหนึ่งเป็น เอ้ยหมออร่อยฮะ ไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อน มันน่าจะมีประโยชน์ ไอ้ ฮะ เอ้ยมายังไงเอ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนเถอะ ให้ตัวที่สองไอ้ลูกกระจอกมาอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนของมันนะ ไอ้ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น น่าจริง ไอ้อะไรลองดีนะ สกิลตันของแกเรา ฮ่า จบเกมเลย คอยดูนะคอยดู คริปเปอร์ช้า เฮ้ย น่าแล้ว ฮ่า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 ในที่สุด diamond ค่าหัวของฉัน ก็จะรวย เอ้ยไม่ใช่สิฉันก็จะรวยแล้ว ไหนแล้วของฟรีต่างหากกลับบ้านดีกว่า ต้องรีบกลับบ้าน บ้านเฮ้ย โอ้โหมันยิงมา ยาย โอ้ย ยายกูโดนเลย ชุดก่อนนี่แม่งก็เพิ่มมาเยอะนะ โอ้โหลูกซอมบี้ ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ฮ่าฮ่าไอ้โง่ ไม่โง่แล้วเว้ย เอ้ยเฮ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 ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ย่าเอื้อง อีมึงอย่าตามกูมาเชียว ว้าย นี่นะนี่นะเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปแล้ว มึงอย่าฝันเลย โอ้มันขึ้นมาได้อีกแล้ว โอ้ยโอ้ย เฮ้ยต้องไปทางนั้นแล้ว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  โอเคแค่นี้มันก็ตามฉันมาไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยมันไปไหนกูว้า ได้เปรียบโว้ยได้เปรียบไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เจ้าพวกซอมบี้บ้านี่เอ้ย เดี๋ยวกูไม่ด่าเลยมันทำไมกูไม่สู้วะเฮ้ยกูขึ้นไม่ได้เอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยลูกซีลูกซีลูกซีแก้แล้วเอ้ยโอ้โหทันเฮ้ย บิดอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลาก่อนโว้ยลาก่อนโว้ยลาก่อนโว้ย ฮ่า เฮ้ย อาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยแหมเป็นง่วงนอนก็ผิดปกติ กลับมา เฮ้ย เนี่ยกูเป็นหน้าเนี่ย มันจะแก้ เออ เฮ้ยไม่เป็นไรชุดเกราะนี่พัฒนาดีนะ สุดยอดจริงจริงจริง กลับไปที่บ้านนี่หว่า เขาบอกว่าจะส่งไดมอนด์มาให้พรุ่งนี้ ตู้ไปรษณีย์กูจะส่งมาเมื่อไหร่นะ ดีจริงๆเลยชีวิต ข่าวด่วนข่าวด่วนตอนนี้มีผู้ปราบคริปเปอร์สำเร็จแล้วจบข่าว มึงจะมาบอกทำไมอ่ะ เขาบอกจะ safety save มาให้ทางนี้เลยนี่นะ เช้า อะไรเนี่ย ช่างมันเถอะโอ้โห diamond ว้าย มึงมาไงเฮ้ยมึงมาไงเฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วกูอยู่ไม่ได้แล้วเอาตันว่าง เอ๊ะ ดาบแห่งเทพแห่งเซนนี่มัน โอ้โหอย่าเข้ามาเลย ช่างแต่ยังไงแล้วก็ โอ้โหมาเป็นขโยงมาเป็นชุดมาเป็นใจอีปิด อี มาจากไหนกันมาเนี่ย เฮ้ยนี่นะ เยี่ย เยี่ย ดีต้องเป็นนักรบที่เก่งที่สุดของหมู่บ้านนี้เนี่ย เอ๊ะอย่านะ มึงเปิดตามปกตินี่นะ โอ้ช่างมันเถอะ เฮ้ยเปิด เฮ้ยทำไมมันไม่ขยับวะ ขยับนี่วะ โอ้โหรวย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 เฮง ปิด เฮ้ย ในที่สุดก็รอดพ้นจากภัยอันตราย ต้องหาที่เก็บของ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นึกว่าจะออกไม่ได้
เป็นเครื่องจักรไล่ล่าหนูตัวฉกาจ
อ๋อ
ฉลาดและไหวพริบดีสุดๆชอบทำลายข้าวของจนเละเทะไปหมดเลยส่วนเนี่ยเจ้าหนูเจอรี่ วันๆเอาแต่วิ่งหนี บางทีก็สู้บ้างนะแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยชนะหรอก
เก็บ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 
ตอนใหม่ล่าสุดของพวกเขาด้วย The New Tom
โอเค
วันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่ม กับปาท่องโก๋ได้วันเสาร์
เป็นไงครับท่านผู้ชมสนุกกับ The Series หรือไม่ ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สกินเทเปล่า